เอาไว้นั่งอยู่กับผมไอคิสเดอร์ไม่น่าเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่าอาร์โชโลหรือเปล่าไม่รู้อ่านไม่ อ่านถูกไม่ถูกไม่รู้นะฮะ ผมเห็นผมลองเล่นดูแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าสนุกดีนะ ก็เลยเออ เอามาอัดอะ นี่ไง อ่า ส่วนนี้ก็เป็นด่านนะฮะผมก็เล่นมาได้สามด่านละด่านที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเต็มที่ยี่สิบนะครับ แป๊บนึงนะผมขอรับของอะไรแป๊บนึง โอเคเข้ามามันก็จะมีตัวละครแบบสุ่มให้กูซึ่งผม เพิ่มพลังโจมตีนี้ แล้วก็ไปสุ่มตัวนี้อีกที เท่าไหร่ก็ได้ผมไม่แคร์ หกร้อย ให้หกร้อยก็ได้ เอาพวกมอนโง่ไม่ดมชินจกจะแทง เออเวลาเดินเราจะไม่โจมตีนะครับเวลาอยู่นิ่งมันจะโจมตีให้เราซึ่งผมเลิกเคียวมาเพราะผมคิดว่าเป็นอาวุธหนักที่โจมตีแรง <coughs> ดูดิ ตีละเจ็ดเจ็ดเจ็ดไอ้เหี้ยเลขนำโชคด้วยเป็นไง แบบดูคีคีโอ้โหคีคี damage คีเท่าไหร่ ธนูระฆัง multi-shot ฮะเราต้องการแบบ โยนรอบเดียวมึงจุกเว้ยอันนี้ดีฉลับ ฉลับก็คือการที่แบบโยนสมมติเราโยนเคียวไปแล้วเคียวแม่งชิ่งได้ฮะ อัตราคีฮะเราอยากเป็นสายคริ เป็นสายคริที่แท้ทรู จิ้มจิ้ม จริม จริมโอ้โหทุกคนโอ้โหยืนรอบเดียวแม่งตายคิดดู โอ้โห อือหือ อือหือ อุ้ยเกือบตาย อุ้ยถ้าติดคีแน่ๆตายเนี่ย เฮ้ยเฮียมันจะเล็งทุกคนนะเว้ย <coughs> อ่าส่วนไอ้ที่ถือเคี้ยวลูกน้องผมเองนะผมสุ่มไม่ได้ไม่ได้สุ่มได้มาดิน่าจะได้มาตอน เล่นบทที่สอง อืม จุ่งจุ่งปุ่มปุ่มเจ็บไอสัตว์เจ็บบอกเลยเจ็บ เอาเฮียไออึด นี่เอ้าจากเจ็ดสองสองทำไมเป็นจากเจ็ดเจ็ดเจ็ดทำไมกลายเป็นเจ็ดสองสองวะ เฮ้ย damage กูลดเพราะอะไรอ่ะ โจมตีความเร็วเอาคีนะเราเน้นสายคริสอยากได้แบบตีปุ๊บคีปั๊บแบบนี้มีเปล่า เพิ่มให้พี่สุดๆ จุ้งจุ้งโอ้โหหกร้อยไอ้เหี้ยแม่งยิ่งเพิ่มมาตาโอ้อ๋อ damage คีมันแรงขึ้นเหรอ โอ้ยเหี้ยคีพันเจ็ด ดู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 โอ้โหค้าขาวยังเวอร์คีพันเจ็ด อันนี้อะไร อุ้ยขอขี้ขี้ขี้ ขี้ เฮ้ยน้องไอ้น้อง ไม่เอาขี้ให้พี่วะ พี่อยากเพิ่มมันตาขี้อะน้อง แนวทะเยง แบบเราก็จะกลายเป็น carry ใน อาร์ วี ที่ทั้งตีเร็วทั้งแรง เอ้ยเป็น carry ที่แบบเวลาตีแม่งตีเป็นหมู่คณะ โอ้โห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  easy game no spam ไอผีโง่แม่งแยกร่างได้คนน่ารำคาญ ไองูเหี้ยนี่ก็กระโดดได้ เกลียดผีเกลียดงูเกลียดงูมากกว่าผี จุ้ง เฮ้ยตีธรรมดาตีธรรมดาอย่างเบาแล้ว กูจะติดขี้แรงจริง ขี้พันแปด <coughs> ถ้าขี้ทุกดอกมาใน อาร์ วี ก็ดีดิ เจ็บไอสัตว์เจ็บ เจ็บไอ้เหี้ยเจ็บไหมเจ็บไหมอุ้ยเหี้ยปาระเบิดไอ้เหี้ยนี่รำคาญอุ้ยงูงูงู งูงูเถอะกูยืนธรรมดาตีให้มึงได้แล้วกันนะเออ เอาไปแดก กระดูกงู เฮ้ย อืมเจ๋งแล้วเนี่ย ขี้ วงธนูด้านหลังเอาทุกคนว่าไฟกับพิษอะไรจะแรงกว่ากัน อ่ะผมเอาไฟ เชื่อมั่นในคำว่าไฟ ขี้เราขออัตราขี้ไม่มีอัตราขี้เราเลือด เราจะฮิวไปนั้นให้เลือดเราเต็มอยู่แล้ว อืมเจ็บเจ็บอืมเอาไปจิ้วจิ้ว แม่ อืม ทุกคนอาจจะเห็นช่วงนี้ผมเอ่อ ผมแคสเกมในมือถือนะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้อ่านไอเว็บตูนเลย เพราะขี้เกียจ อะไรที่ฉลาดฉลาดคือจะเพิ่มจะทำให้วิวเพิ่มเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นมันควรเอา นี่ไงเลเวลสุดๆไม่ดีทำไม่ได้ทำให้เลเวลเพิ่มเลยขึ้นดิ อุ้ยมันทำอะไรได้วะฉลาด ดูก็ไม่ได้ด้วย แต่มันจะทำให้แบบอุ้ย แต่ยังไงผมก็ว่ามัน skill มันไม่หลบไม่หลบหลบหลบง่ายกว่าเกมโซไนท์นะ โซไนท์นี่คือหลบไม่ได้แล้วโซไนท์นี่แบบ ถ้ามึงหลบได้มุมนี่คือมึงมึงไม่ใช่คนแล้วมึงเทพเกินอะ อุ้ยตาย ไม่เป็นไรเพชรเราเยอะ ลูกน้องตีมัน กูยืนวัดไล่สัตว์ถ้าการหลบมันไม่ใช่คำตอบ นี่แหละที่เขาเรียกว่ายืนวัดคือดี คี เราต้องการตาคริแล้วก็ damage แค่คีคีไอสัตว์คี <coughs> ห่ากูขอคีกูได้อะไร เมื่อกี้ก็เป็นบอสนะฮะ แต่ทำไมบอสมาด่านหกนั่นสิทำไมไม่มาด่านห้า ไอ้มังกรคอมมานโด ปุ้งปุ้งโอ้โหบอกเลยขี้เกือบทุกนัดนะครับ โอ้โหกระโหลกท้องแม่งแยกร่างได้ด้วย แต่เราเป็นสายขี้ตัวแท้ทรูเพราะฉะนั้นเราจะไม่กลัวเราไม่กลัวนาย ไม่ไม่ไอพวกขี้ไอโยนระเบิดแล้วแม่งระเบิดแม่งเป็นไฟที่พื้น วิเศษอะไร ตาย โอ้โหเดี๋ยวเฮียอะไรเนี่ยไอ้เฮียโดนเอลสุสามสามพันล้านตัวเลง ตายโง่ โดนไปเฮียชิจกตรงแทง เอาไปสัตว์รู้จักรู้จักมีหน้า มีหน้าแครี่เปล่า อือฮึ อืม ยืนงูๆไรโนสแปม โอ้ยไม่ขี้แล้ววะ <coughs> หรือว่าต้องเอาอัตราขี้เพิ่ม เดดเดดโนวาไปเอาวงแหวนนี้ด้วย เราจะแบบมี carry ที่แบบมีวงแหวนมีแบบลูกกลมๆโง่ๆรอบตัว เอาความเร็วโจมตีฮะ เราจะเป็น carry เราอยากเป็น carry ใน อาร์ วี ซึ่ง carry ต้องตีไว ตอนนี้ผมคือเออลาวิว เป็นลาวิวที่ ยิงทีละสองนัดจะเปลี่ยนจากสามนัด โอ้ยพี่ขี้ยโยนหินได้สัส ไอไอไอบัฟแดงไอบัฟแดงตีไกล อุ้ยตัวเหี้ยเนี่ยเหี้ยมังกรคอมมาดู เอาไปเด็กไอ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 ตะกรวด โอ้โหยืนงูๆถ้าแกคิดว่าแกเข้ามาได้แกก็เข้ามาสิ ด้วยวงแหวนทรงพลังฉัน อุ้ยมังกรอันตรายมังกรตีแรง ปิดกุ้ยตาย เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากรับชมบีหน้านะก็กดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย